อ้าวเดินทางมาถึงหน้างานแล้วครับทุกคนครับวัดหนองเพียร วันนี้ นะครับ มองเห็นอยู่ไกลๆเนาะ คล้ายกับโต๊ะจีนอ่ะ เออ ป้าโถ เขามีโต๊ะจีนบ่เนี่ย อ๋อเขามีโต๊ะจีนนะครับ เออ อ๋อ
เดี๋ยวออกตามไปโน้นป่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ แล้วออกตามไปที่โน้นป่ะ
ไปครับไป
แล้วรถจอดไหน พี่ต้องไปจอดตรงนี้ดีกว่าถึงจะออกไหวแต่เนี้ยเดี๋ยวคืนนี้ติด
เหรอ ออกตรงไหนนะ
วิ่งกันของข้างนี้นะ
ฮะ
เดี๋ยวเข้ามาด้านล่างนี่เดี๋ยวต้องเข้าข้างโน้นอ่าทางรถถึงจะออกได้ทันถ้างานไม่ทัน
นี่แบบ ไม่ทัน เหรอเขา
ได้ไอ้หนาวตอนไหนอ่ะ
เขายังไม่มา
ไอ้หนาวเข้ามาแล้วไหมล่ะ
มาเหรอ
มาแล้วไอ้นั่นที่เขาค้นกล้องไปโน่นนะ
อ๋อแสดงว่าเขาจอดอยู่ข้างหลังอะมั้ง
เขามาจอดอยู่ในนาเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวอย่ามาบอกให้เข้าว่าไอ้เข้าไปจอดตรงโน้น ถ้าไม่งั้นคุณไปไม่ทันตามไม่ทันหรอก
ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
มันติดเดี๋ยวรถติดมองมืดๆอ่ะ
เหรอ
เออทางโน้นออกง่ายกว่า พลึดเดี๋ยวก็ไอ้ต้นข้าวก็เข้ามาทางโน้น
อ๋อ
เดี๋ยวก็ออกก็ออกทางโน้นเลย
ได้ครับพี่ขอบพระคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ออกไป
survey ดู
จอดตรงเสร็จต้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังเจดีย์อ่ะ
หลังเจดีย์นะ
อ่ามันจะออกทางโน้นเลยออกถนนใหญ่
อ่าโอ้ขอบพระคุณครับพี่งั้นเดี๋ยวจะเอารถไปจอดกับพี่เกียรตินะ
เออ โอเคโอเค
ครับผม
คือบอกให้รู้ก่อนเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวพอมืดแล้วเดี๋ยวรถ
ได้ได้เดี๋ยวเก็บคลิปเก็บบรรยากาศสักหน่อย
โอเคครับโอเคครับ
ขอบพระคุณที่บอกนะเออ
อ่าครับ อะไร
นี่ฮะ
ลืมไปนิดมั้งกินเลยไปไกลเลยแหละ
โอ้ อ่าเป็นโต๊ะจีนนะฮะวันนี้ แล้วก็โต๊ะนั่งนะ ทราบข่าวว่าโต๊ะจีนได้เต็มหมดแล้ว โต๊ะนั่งก็โต๊ะละร้อย เออเดี๋ยว เดี๋ยวรถไปจอดตรงที่พี่เขาบอก สักพักก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้พ่อพ่อแม่แม่ดูหน้างานก่อน นะฮะ ก็ เป็นฟอร์ลำวงในวงของวงกิ่งแก้วโคราชเนาะเท่าที่ดูป้ายไฟ นะฮะกิ่งแก้วโคราช กิ่งแก้วโคราชนะครับฟอร์ลำวงของกิ่งแก้วโคราชที่มาทำการแสดงวันนี้ สองทุ่มนะครับ วัดหนองเพียรเนาะ สองทุ่มน้องต้นข้าวมาร้องที่นี่เนาะที่วัดหนองเพียรแล้วก็สี่ทุ่มที่ งานบวชทางนู่นแหละเหล่าขวัญ เราขวัญนะครับ ก็ ทราบข่าวว่า เจ้าภาพนะครับ จ้างสองวันเลย <laughs> สิบสอง สิบสามนะเออ อ่ะก็เดี๋ยวเราตามไปที่นู่นต่อนะฮะ พอพอแม่ก็แจ้งข่าวมาเมื่อกี้ เอฟ ซี บอกว่าต้องไปจอดข้างหลังเลยต้องไปย้ายไปจอดแล้วเดี๋ยวเดินเซเว่นดูก่อนที่จอด เนี่ยครับ ก็ฟอลำวงนะครับกิ่งแก้วโคราชเครื่องเสียงก็ น่าจะโอเคแหละนะครับวันนี้ ดนตรีก็น่าจะโนโคกแบบเมื่อคืนไหมเนี่ยเอออยากจะขอเพลงโนโคกซะหน่อย ฟังแล้วคิดถึงตอนเป็นเด็กอายุสิบสองนะ <laughs> เออ ดังมากสมัยก่อน นะฮะโอ้บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบายครับ เออ อันนี้งานแรกใช่ไหมแอดคุณจำเนียนถามมาใช่ครับผมอันนี้งานแรกนะฮะงานแรกนะครับ ขึ้นกับกิ่งแก้วโคราชที่วัดหนองเพียรนะครับวัดหนองเพียร อำเภอศรีประจันเนาะเขามีงานมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วแหละ วันนี้ก็ วันที่สิบสองเนาะ ก็ มีงานอีก ทีก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะวันที่สิบสามวันสุดท้ายที่หนองเพียรแต่ว่าเป็นงานประจำปีเขา นะครับ หลวงพ่อดำ นะครับ วัดหนองเพียร วันแรกวันที่สิบสองนะครับ นี่ฮะก็ มีโต๊ะจีนนะฮะ โต๊ะจีนการกุศล กิ่งแก้วโคราชลงขอดูครับแอปดาเพลงโนโคกลองขอดูว่าสัน <laughs> ว่าจะได้ไหมสันอ๋อ เออ เอาดีครับทุกคนครับ บรรยากาศงาน โต๊ะจีน สองพัน บาทอ๋อ เนี่ยโต๊ะนั่งโต๊ะนั่งมีคนจองแล้วเนี่ย มีคนจองแล้ว เออ โต๊ะนั่งฝั่งนี้มีคนจองแล้ว เออ รอดูงานสองด้วยครับแอดอ๋อครับผม เออ อ่ะมาถึงวัดหนองเพียรแล้วครับทุกคนครับหน้างาน อืม อ่ะนี่ครับบรรยากาศหน้างานครับทุกคน ก็มาชมมาดูกันเนาะ วัดหนองเพียรนะฮะ เออมาถึงแล้วนะครับ ดีครับ
เข้าใจแต่คุณดูที่มันจะวางตรงไหนได้
อ่ะ เก็บบรรยากาศหน้างานครับตอนนี้กำลัง เคลียร์พื้นที่เนาะ เป็นโต๊ะจีนนะครับแล้วก็โต๊ะนั่งนะครับใครที่จะมาชม ก็มีบัตรหนึ่งร้อยนะครับโต๊ะนั่งส่วนโต๊ะจีนก็ทราบข่าวว่าเต็มแล้วนะครับเป็นงานการกุศลที่วัดหนองเพียรเนาะค่ำคืนนี้ ชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวขึ้นเวลาสองทุ่มนะครับ ก็ใคร มาก็ มาชมได้นะครับที่ศรีประจันสุพรรณบุรีส่วน ที่ ตั้งก็นะละร้อยนะครับหรือว่าใครชมทางบ้านก็ชมผ่านช่องมานาสตอรี่นะครับก็ไลฟ์สดให้ชมตลอดงานครับ